อึ้งนิดนึงลิสกินไม่หยุด ลิซ่ากินเก่งกินไม่หยุดจนโรเซ่ออกสีหน้าแบบนี้ เป็นคู่ที่เรียกได้ว่าสนิทสนมกันมากนะครับสำหรับลิซ่ากับโรเซ่ Blackpink นะครับสองสาวแห่งวง Blackpink นะครับซึ่งหลายๆโมเมนต์เนี่ยก็จะได้เห็นทั้งคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันบ่อยๆนะครับแล้วก็มีโมเมนต์หนึ่งนะอย่างล่าสุดนะครับสี่สาวก็ไปออกรายการวาไรตี้ของเกาหลีนะครับงานนี้ก็มีอยู่ตอนหนึ่งนะที่ลิซ่ากำลังกินอาหารในรายการนะครับซึ่งลิซ่านั้นก็กินเก่งจริงๆนะกินไปหลายคำจนโรเซ่มีสีหน้าอึ้งปนเอ็นดูแบบนี้ แต่อย่างไรนะเราไปดูความขำของคลิปนี้กันดีกว่านะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน